แต่ที่ตื่นเต้น
คนทำเองก็นอนไม่ลง
แต่ที่ตื่นเต้นกว่าและน้ำตาไหลเลยนะครับ ก็คือตอนที่ผู้บริโภคมาขอบคุณอาจารย์ปรัชญา
ใช่ครับเยอะเลยฮะ
อืมอ๋อ
อืม
ซึ่งผมคิดว่า
ขอบคุณอะไรบ้าง
ก็
ขอบคุณอะไร
ไม่ว่าจะเป็นมีมีเคสเยอะมากเลยครับ อาจารย์ปรัชญาตั้งแต่มะเร็งเอ่ยข้อ
ครับ
มี
เข่าเอ่ย
มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งขออนุญาตหนึ่งนาทีตอนนี้เด็กผู้หญิงคนหนึ่งเอ่อเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
ได้ค่ะเชิญค่ะ
อ๋อ
รักษาแล้วก็มันกลับมา แล้วก็คุณหมอก็บอกว่าเออคงไปจองวัดได้แล้ว
อ๋อ <coughs> โอ้
<laughs> จริงๆอะ
ตรงนั้นเลย
<laughs> บอกว่าอีกเจ็ดวันบอกงี้
ทำใจ
ทำใจ
อ๋อ
พ่อเขาก็โทรศัพท์มาหาผม
อ๋อฮะ
ผมขับรถอยู่ผมก็จอดรถแล้วก็บอกว่าโอ้โหสงสัยต้องปาฏิหาริย์แล้วแต่ลองเอานี้ไปลองกินดูในห้องแลบนี่มันดีมากนะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็ปรากฏว่าตอนนี้มีลูกสองคนแล้วครับ
อ๋อ
จริงป่ะ
จริงครับ
นี่กี่ปีแล้วอาจารย์
<laughs> ประมาณเจ็ดปีแล้ว
โอ้โอ้เหรอ
เจ็ดแปดปีเนาะจำ
นั่นตรงเจ็ดแปดปีครับนี่คือคือ
นอน
อืม
สิ่งที่ผมคิดว่าถ้านักวิจัยเนี่ยนะครับทำแต่ paper เนี่ยก็จะเห็นแต่ paper
อืม
แล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่เกิดผลอะไร
ก็มีการ เอ่อมีมีมีได้มีการตีพิมพ์
อืม
แต่ว่าไม่เห็นว่ามันไปช่วยคนยังไงจริง ๆ
อ่า
ครับ
นะครับแต่พอไปช่วยคนจริงๆเนี่ยนั่นคือความสุข
ค่ะเนี่ย ค่ะ อืม
และการ feedback กลับมาเนี่ยทำให้เป็นแรงบันดาลใจให้นักวิจัยคิดต่ออาจารย์ปัญญาคิด
อืม
เออ
ไม่หยุดเลย
อาจารย์ก็จะมี
ครับ
ก็กลายเป็น
กำลังใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็กลายเป็น Product Series ต่างๆ ผมคิดว่ามันต้องเป็นองค์รวมที่ช่วยกันตั้งแต่ต้นน้ำ
อืม
ค่ะ
ครับ
ยันปลายน้ำนะครับ
ค่ะของ
ครับ
มันเป็นโมเดลที่ดีมากครับ
ของ ค่ะ ของดร.